สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ เรามาพบกับหนุ่มหล่อ น้องต้าวหยองยุคลเดชนะคะ ขึ้นเวทีครั้งแรกกับเพลง สวยขยี้ใจนะคะ ผิดผิดถูกถูกเสียงต่ำต่ำสูงสูงเข้าไปฟังกันนะคะ แล้วก็ ให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ เล่นที่ไหนแสดงที่ไหนไปเป็นกำลังใจที่นั่นนะคะ ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์เราไปฟังได้แล้วจ้า
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีรูปหายดอกนาคนดี หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมาผู้ชายแบบสตรีเมืองทอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมาผู้ชายแบบสตรีเมืองทอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดจะว่าเอาบุญ